สวัสดีครับบ่าวแหลม
ครับ สวัสดีครับผม
บ่าวแหลมคือว่าปังคักแท้เมื่อคืน
ครับสวัสดีครับบอแหลมสวัสดีครับผมหวัดดีหวัด
สวัสดีหวัดดีบ่แหลม
ครับผม
ครับผม
ดี
ครับ
เซียนปลาตานครับ FC
นะนี่คือเสียงปลาตานนะพี่น้อง FC มา
ครับ
ครับผม
ตาม
หน้าเพิ่นกำลังขาวครับ
โอ้ ช่วงนี้ราศีจับพี่น้อง
เลขเขา
ราศีจับ
ครับนั่งอัดคลิปอยู่ว่านี่ว่าสิบอกพี่น้อง FC ว่างวดนี้จัดเต็มเด้อพี่น้อง เพราะว่าเบื้องหน้าของในกล้องเป็นแปลกแปลกตานะ ก็เลย
ครับ
ห่วยเลขสิบ่เข้าอยู่
โอ้แต่
งวดนี้เนาะ
FC ก็ได้ย้องว่ารอเด้ คันเลขเขาเด้ห่วยรอ
ของ
FC โอนเงินมาย้อนบ่รอดิบ่พี่น้อง
เพิ่นสิคอมเมนต์มาอยู่ดอกว่าย้อนเลขมันเข้า
ครับผมบ่ว่าย้อนรอ
บ่คันเลขบ่เข้าก็สิเป็นล้อแหล่จังซี่ล่ะ
เอาบ่ม่วนกันครับ
เอาครับผม
ให้มันมาอีกเด้อพี่น้อง FC งวดนี้ก็ได้
ครับให้ปังๆบ่าวแหลม
สมซื่อหรอกพี่น้องที่ทำงานทีมงานโดยหลายหรือทีมงานอารมณ์ดี
ครับ ครับ
อ่ะนะครับ
ขออนุญาตพี่น้อง
ติดตามกันนะพี่น้องที่ลาวพัฒนาของเซียนปลาตันต่องวดกันนะครับงวดที่เท่าไหร่เหรอ
งวด
ว่า47ที่เนาะ
วันครับผม วันจันทร์ที่
หลังจาก
17 ครับผม
ชั้นที่ 17
จันทร์ที่17
กรกฎาคม ขออนุญาตพี่น้อง
เกือบสามตัวแตกนะบ่าวแหลมเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมดีใจนำพี่น้องครับที่ได้นี่เห็นเลขเป็นสิ
บ่ต้องดีใจนำพี่น้องนะเจ้าของก็
ครับ
ไปใช้เงินนำพี่น้อง
ครับ ว่าได้โชคได้ลาภนำเพิ่น ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับพี่น้อง FC ครับ คือเหตุงานยิ่งเขาจังสี่แฮ่งกดดันพี่น้องครับขึ้นนอนก็บ่หลับคำนวณเลข เพราะว่าย่าน คือความย่านมันก็มีโอกาสครับเนาะมีเขามีหลุดต้องระมัดระวังครับสำหรับพี่น้อง FC ที่กำลังติดตามกำลังรับชมตัวเลขแนวทางอยู่ในขณะนี้ ครับขออนุญาต
คือจะงวดนี้ระวังคักๆแล้วงวดนี้กันกองมา
ครับ ครับ
เพื่อพี่น้อง FC กัน
ครับ
นะครับ
ตีหนึ่งพี่น้องเพื่อนไปแล้ว
บ่
ครับ
โอ้
ก็
ครับว่ามันดีใจที่เรียกเขาซื้อบ่เฮือใด
คำนวณเลขไหมครับพี่น้องครับ
บ่ คือเฮากันกองนี่ ให้ ได้เท่าที่จะเฮ็ดได้
ครับผม
เพื่อพี่น้อง FC จะได้มีโชคต่อไป
ครับ
เข้าต่อไป
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับงวดที่ผ่านมาก็ออก
ครับผม
002 588 ครับพี่น้องครับเลขล่างออก
ครับผม
25 ครับเต็มๆเลยแหละพี่น้องครับกับตัวเลขเนี้ยเซียนปลาตาลที่เด่นให้ครับ กับวันอยู่เพราะว่าเด่นเลขเพียงหางเดียวเนาะพี่น้องครับวันเลยแหละแต่ว่าก็ ด้วยสูตรคำนวณก็หลายสูตรพี่น้องเอามาจับหาตัวเด่นตัวชน จนได้ครับสำหรับงวดนี้ก็พี่น้องก็ ครับเลขวิ่งเป็นเลขล่างเด้อพี่น้องตัวเดียวครับผม
ตัวเดียว
งวดนี้เลข1ครับพี่น้องครับมันจะเป็นหลักร้อยส่วนใหญ่ครับถ้ามันขึ้นหลัก10ของเลขล่างก็ถือว่าหลุดไปแต่ถ้าสมมติมันไปหลักหน่วยปกติของมันก็ครับเป็นหลักร้อยพี่น้องสามารถเอาไปจับกับ
ครับ
ตัวเด็ดๆที่พี่น้องมักได้ครับผมครับเป็นเลขหนึ่งครับผมหนึ่งตัวเดียวเลย
เอาฉะนั้นเรามาติดตามกันครับผม
ครับ ครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับผม
เอาให้ได้ฉายาสามงวดซ้อนเด้อเซียนป่าตาล
ครับ
ปังๆเลยรอบนี้ครับ
ขออนุญาตพี่น้อง เด้อพี่น้องขออนุญาตอันนี้ก็บังครับ
เสียงพัดลมเข้าบ่คิดว่า
ครับบ่เป็นหยังฮะ อากาศร้อน
เขาเพิ่นก็เงี่ยงหูฟังดอกคันมันเลขเข้า
ครับสำหรับงวดที่จะถึงเนาะพี่
เอียงหูฟังคือเก่าเนาะ
เออ
น้องครับผมงวดที่จะถึง
บอกค่อยปานใดก็เงี่ยงหูฟัง
ครับก็คือ
ที่
วันจันทร์
วันจันทร์ที่ 17
ครับวันจันทร์ที่17ครับ
จันทร์17ซื่อๆบ่
ครับจันทร์ที่17 กรกฎาคมที่เอาไว้ในใจพี่น้อง
แต่ละที่
ที่ไว้ในใจ
ครับมันสิได้ต่อกระดาษ
เออ
<laughs> ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ สิพาพี่น้องไปแอวสาวลาวครับผม
สิไปอีหลีติเที่ยวลาวบ่าวแหลม
คันงวดนี้เขาเนาะพี่น้องความคิดก็คืออยากไป ตอนเปิดครั้งแรกทริปจังซี่
ครับ
ครับสิถ่ายเจ้าของตอนนั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงแม่พี่น้อง
โอ้ขอให้ปังๆครับ
ครับ ครับอยากให้แบบอยากมีวิวนั่นให้พี่น้องได้เห็นว่าโอ้บ่าวแหลมเอาจริงเด้อ
พอแต้มบ่เป็นตาเมาเรือบ่
ครับให้เอามือนี่ซาวน้ำได้ไหมพี่น้องครับ
โอ้ย
ฮะ
ข้ามไปอัดคลิปอยู่ฝั่งลาวพุ่นแล้ว
คือเคยนั่งมาแล้ว
ครับ
นี่จะขี่รถข้ามเลย
เด้อ <laughs> เอา เซียนป่าตาลสิพาไปเที่ยวลาวครับรอบนี้
ครับลาวพัฒนาครับผม
ครับ
อาทิตย์มานี่
เซียนป่าตาลครับผม
เดี๋ยวมาสิ เป็นยังไง หลุด หลุดเห็นมา ลง
ครับเซียนป่าตาลลาวพัฒนา
ครับผม
วันที่17วิ่งบนล่าง
ครับผม วิ่งรูด ครับบนล่างวิ่งรูด
อืม อืม ไม่เอาเลย โอ้ยเนี่ยป่านอนเลย
4 กับ 5 ครับพี่น้องครับผม
4กับ 5
ครับผม
ครับ บนล่างวิ่ง4กับ5ครับ
เบื้องเนื้อนมเลขแล้วนี่จะบ่ไปหน้ามาหลังเนี่ยจะหมุนเวียนอยู่นี่เนาะ
ครับเลขมันบ่หลายตัวพี่น้องมีเก้าตัวนึง
<laughs> เลขจะหมุนเวียนกันอยู่ตรงนี้นะพี่น้องซี่
สี่อยู่หานี่ว่าติ
อยู่สี่อยู่ห้าอยู่สอง ประมาณนี้นะพี่น้อง จับตามเบิ้งดีๆกันนะพี่น้อง
ครับ วันนี้เด่นให้4ครับผม
ครับโอ้วันนี้เดือนที่สี่
ครับ
ครับผม
เด่น4รอง5ครับ
ตัวกันตัวรองไว้
ครับ กันพลาด 31
ครับผม
41 51ครับผม 32 42 52 30 40 50ครับผม
ทั้งหมดมีเก้าคู่เนาะ
เน้น
ครับงวดนี้ให้เก้าคู่ครับพี่น้อง
ให้เก้าคู่นะครับ
ตัวเน้นเนาะครับเนาะที่
ครับ แต่ว่าก็เน้นให้พี่น้องคือเก่าครับผม ครับขออนุญาตนะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมตัวเด่นตัวเน้นเลยเด่นให้ตัวเดียว ครับ
41
41ครับพี่น้อง
ครับผม
ครับเด่นให้ตัวเดียว41ครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องครับให้พิจารณาใส่วิจารณญาณในการรับชมกันดีๆ ครับสำหรับตัวรองครับผมก็มี31 32 30 42 40 51 52 50ครับพี่น้อง ครับ สำหรับผู้ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ครับผมตัวที่พี่น้องครับควรที่ระวังก็คือ30นะพี่น้องครับ30ครับ30คือเราก็ ระวังเอากันเอาไว้นำครับผม ตัวที่มีน้ำหนักมาหลายนะครับ พี่น้องหลายท่านอาจจะมองว่า52นี่เอามาหยังออกแล้วในสูตรมันมีก็ต้องเอามานำครับผม ครับ ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเอาไว้ครับผมทุกช่องครับผม
ครับผม ขอบบุญขอบคุณ เซียนป่าตาลได้หลายครับผมที่
ครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อเสียปลา
ครับ
แบ่งปันเล่า
ตามครับผม
งวดที่แล้วเขาเต็มๆเนาะ
ครับผม
งวดนี้จะเข้าต่อบ่ให้พี่น้อง
ครับ
FC ก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
นะครับผม
เนาะพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวควันเบิ่ง เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอได้ครับเด้อลาว
ครับมาอีกแล้วครับเซียนป่าตาลครับรอบนี้ฟันธงให้คู่เดียวคือเก่าเด้อครับ สำหรับเลขวิ่งครับของเซียนป่าตาลก็ มา4ครับจับคู่ก็มี31 41 51นะครับ32 42 52สุดระวังมีบ่เซียนป่าตาลครับ
ก็ บ่ครับแต่ว่าในความรู้สึกนี่41ย้านมันลงล่างเนาะพี่น้อง
ครับผม
ครับเพราะว่าเลข1นี่เป็นเลขวิ่งล่างอยู่แล้ว
ครับเซียนป่าตาลว่าระวัง30อันใด 30
ก็ 30นี่ย้านมาเที่ยวเพิ่นขึ้นบนน่ะนะครับพี่น้องก็ระวังครับ
โอ้เขาเทียบขึ้นบนครับครับ ครับก็มี30 40 50นะครับเด้อ ครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ
ว่าลงทาง
ครับก็ขอขอบคุญเซียนป่าตาลอีกรอบนะครับเด้อ
ครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานทุกผู้ทุกคนครับผม
ครับ FC ตั้งใจรอนะครับครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ